เจ เค โน นำเสนอบ้านแนวสไตล์บ้านสวนนะคะ บรรยากาศร่มรื่นมากๆค่ะทุกท่าน มีต้นไม้น้อยใหญ่นะคะ อยู่เต็มพื้นที่เลยนะคะ ลักษณะตามรูปเลยทีเดียวค่ะ บ้านสวนพร้อมที่ดินขนาด หนึ่งไร่ สองงาน อยู่ติดถนนลาดยาง เดินทางสะดวกค่ะ มีเพื่อนบ้านนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลยางนอน อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ตัวบ้านสภาพสวยใหม่สะอาด บรรยากาศดีร่มรื่นน่าอยู่นะคะ บ้านสวยค่ะทุกท่าน สองห้องนอน สองห้องน้ำนะคะ บนพื้นที่ก็ได้ปลูกไม้ผลไว้มากมายหลากหลายชนิดเลยค่ะ มีทั้งส้มโอ ลิ้นจี่ มะม่วง กล้วย มะนาว มะกรูด มะพร้าว และส้ม และอย่างอื่นเป็นต้นนะคะ ราคาแปลงนี้ค่ะ สองล้านห้าแสนบาท พร้อมโอนได้เลยนะคะ ไม่ติดภาระใดๆค่ะ วิวสวยด้วยนะคะ อากาศดีด้วยค่ะ เหมาะสำหรับการพักผ่อน การอยู่อาศัยนะคะ หรือจะทำเป็นบ้านพักยามเกษียณ เบื่อความวุ่นวาย เบื่อฝุ่น พี เอ็ม แล้วนะคะ ก็สามารถมาพักผ่อนกันได้นะคะ อยู่ในชุมชนค่ะ ไม่เหงา ไม่เปล่าเปลี่ยว มีเพื่อนบ้าน เดินทางเข้าออกก็สะดวกสบาย เข้าจากถนน สามสี่ศูนย์ เพียงแค่ สองจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ห่างจากโรงพยาบาลเดิมบาง ตลาด ธนาคาร สถานีตำรวจ และไปรษณีย์ สาม กิโลเมตรนะคะ ห่างจากศาลากลางเมืองสุพรรณบุรี สี่สิบห้า กิโลเมตรค่ะ สนใจแปลงนี้นะคะ ติดต่อนัดชมพื้นที่หรือต้องการคุยเจรจาเพิ่มเติม ติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะคะ สองล้านห้าแสนบาทค่ะทุกท่าน พร้อมอยู่พร้อมโอนได้ในทันทีนะคะ สวัสดีค่ะ